สวัสดีวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคมนะฮะ ก่อนอื่นเลยฮะศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนัดชิงชนะเลิศเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาก็ต้องขอแสดงความยินดีกับเรอัลมาดริดครับราชันชุดขาว โอ้โห เป็นเจ้าฟุตบอลยุโรปจริงๆนะ ก็คว้าแชมป์สมัยที่ สิบสี่ ไปได้หลังจากที่เอาชนะลิเวอร์พูลไปได้ หนึ่งประตูต่อศูนย์จากลูกยิงของวินิซิอุสจูเนียร์นะครับ ก็เกมเมื่อคืนนี้ โอ้โห คนดู ที่เรารู้จักเนี่ยมากันเพียบเลยนะครับผมก็เหล่านักเตะเก่าของลิเวอร์พูลเองของทางเรอัลมาดริดเองฮะรวมไปถึงโค้ชเก่าอย่างซินเนดีซีดานก็มาลาฟาเอลนาดานก็มานะครับผมมาเชียร์ ทีมรักกันนะครับผมก็รูปแบบเกมเมื่อคืนนี้ต้องบอกว่าสูสีแล้วก็สนุกนะในสายตาของแฟนบอลอย่างผมนะครับผมก็ ทั้งสองทีมเนี่ยคู่สู้กันด้วยแท็กติกนะ อันเชลอตติเองเนี่ยก็วางแผนให้ลูกทีมมาเป็นอย่างดีนะเพราะว่ารู้เลยว่าลิเวอร์พูลเนี่ยมา pressing สูงใส่แน่นอนก็ให้ลูกทีมเนี่ยฮะช่วยไล่บอลช่วยแย่งบอลเร็วนะครับผมเวลาลิเวอร์พูลได้บอลบุกมาหน้ากรอบเขตโทษเนี่ยก็จะเป็นทางนักเตะของลิเวอร์พูลเอ้ยของมาดริดไม่ว่าจะเป็นโครสโมเดชคาเซมิโร่นะฮะช่วยตันบอลเอาไว้นะครับผมแล้วก็ทำให้เกมรุกของลิเวอร์พูลเนี่ยมัน มันมันสะดุดนะครับผมและเกมริมเส้นที่เป็นจุดเด่นของลิเวอร์พูลไม่ว่าจะเป็นเทรนต์หรือแอนดรูว์โรเบอร์สันเนี่ยก็โดนเรอัลมาดริดเนี่ยปิด หาโอกาสแทบเปิดเนี่ยเป็นในกรอบเขตโทษแทบจะไม่ได้ก็บีบให้ลิเวอร์พูลเนี่ยต้องจ่ายบอลตามช่องไปหาโมซาร่าไปหามาเน่ไปหาหลุยส์ดีแอสเงี้ยซึ่งถามว่าลิเวอร์พูลทำได้ดีไหมก็ทำได้ดีฮะทั้งสามคนนี้ก็มีโอกาสยิงโดยเฉพาะมาเน่แล้วก็ซาร่าครับแต่ ยิงยังไงก็ยิงไม่ผ่านมือตีโบกูตัวครับซึ่งเมื่อคืนนี้โอ้โหโคตรเซฟฮะ super save มากๆฮะหลายลูกมากๆดูหน้าโมเมดซาร่าได้เลยว่าโอ้โหยิงจนท้อคือแบบยิงจนเซ็งยิงยังไงก็ยิงไม่ผ่านนะครับผมก็เป็นเกมรับที่เหนียวแน่นฮะและยิ่งกองหลังของมาดริดเองฮะ ช่วยกันได้ดียืนตำแหน่งกันแบบได้ถูกต้องเวลาลิเวอร์พูลจ่ายยัดเข้าไปในกรอบเขตโทษฮะจะมีขาของนักเตะมาดริดนี่แหละคอยแย่สกัดอะไรพวกนี้มาได้ตลอดเลยนะฮะในขณะที่แดนกลางเนี่ยผมมองว่ามาดริดเนี่ยเหนือกว่าทางลิเวอร์พูลนิดๆนะครับผมในเรื่องของการเก็บบอลนะฮะก็เลยทำให้ เกมในแดนกลางเนี่ยสู้กันได้ค่อนข้างดีเลยทีเดียวในขณะที่เกมรุกอย่างที่บอกไปของลิเวอร์พูลเนี่ยโดน กูตัวเองโดนกองหลังของทางเรอัลมาดริดเองเนี่ยเก็บเก็บกวาดในจังหวะสุดท้ายได้นะฮะส่วนเรอัลมาดริดเองในช่วงแรกอาจจะดูอึดอัดหน่อยเพราะว่าวินิซิอุสจูเนียร์เนี่ยก็โดนโคนาเต้โดนเทรนต์เนี่ยประกบเอาไว้อาจจะแผงฤทธิ์ไม่ค่อยออกนะฝั่งขวาเนี่ยมีโอกาสหลายครั้งไม่ว่าจะเป็นทางคาบาฮาวนะหรือไอ้เจ้าวาวาเด้ครับหลุดขึ้นไปแต่ว่าก็กองหลังลิเวอร์พูลก็ลงไปค่อนข้างรวดเร็วนะครับผมทำให้ครึ่งแรกเนี่ยโอกาสใกล้เคียงของมาดริดเนี่ยก็มีน้อยลิเวอร์พูลเนี่ยมีเยอะมากกว่าแต่ยิงไม่ได้มาดริดเนี่ยมีใกล้เคียงสุดในครึ่งแรกก็คือไอ้ลูกยิงของทางคาริมเบนเซม่าที่ยิงเข้าไปแต่ก็โดนจับล้ำหน้าไปนะส่วนครึ่งหลังเนี่ยโอกาสมาดริดก็ยังไม่เยอะเช่นกันนะแต่ว่าเกมดันเกมในตรงกลางสนามเนี่ยสู้ได้ไงก็เลยทำให้สุดท้ายแล้ว จู่โจมในจังหวะที่นะวาเวเด้เปิดเข้าไปแล้วก็เป็นวินิซิอุสที่โอ้โหโฉบขึ้นไปยิงประตูชัยให้กับทางเรอัลมาดริดครับเอาชนะทางลิเวอร์พูลไปได้ครับซึ่งลิเวอร์พูลเองเนี่ยก็พยายามที่จะบุก ในช่วงที่โดนนำหนึ่งศูนย์นั่นแหละแต่ก็นั่นแหละเต็มที่ตุกกูตัวก็เซฟเป็นพลวันเช่นกันนะก็เป็นมาดริดที่สามารถคว้าแชมป์ในปีนี้ไปได้ครับซึ่งผมมองว่าก็ไม่มีใครเถียงในคุณภาพของมาดริดในปีนี้นะเพราะว่าเอาจริงตั้งแต่รอบสิบหกทีมสุดท้ายนะล้มแชมป์ลีกเอิงอย่างทางปารีสแซงต์แชร์แมงมาและ top three ของพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะตบเชลซีแชมป์เก่ารอบรองก็อัดทางแมนซิตี้แชมป์พรีเมียร์ลีกปีนี้ไปในช่วงท้ายเกมนะแล้วก็มาจัดการลิเวอร์พูลในรอบชิงชนะเลิศอีกโอ้โหก็เรียกได้ว่าจัดการทีมแข็งๆของฤดูกาลนี้ได้หมดเลยนะฮะสำหรับเรอัลมาดริดครับก็ยินดีด้วยครับสำหรับเรอัลมาดริดแล้วก็อันเชลอตติครับคุณแน่นอนจริงๆเลยนะฮะส่วนทางฝั่งลิเวอร์พูลเองก็จริงๆอ่ะ ปีนี้เข้าชิงสี่ถ้วยนะครับผมได้มาสองนะคาราบาวแล้วก็ทาง เอฟ เอ คัพอังกฤษแม้ว่าจะพลาดพรีเมียร์ลีกให้แมนซิตี้ไปแล้วก็มัดให้มาดริดใน UCL ไปนะครับผมแต่โดยรวมเนี่ยลิเวอร์พูลทีมนี้ผมบอกเลยว่าอนาคตอีกไกลนะฮะแล้วก็ฤดูกาลหน้ามีโอกาสสูงเหมือนกันที่ลิเวอร์พูลจะกลับมายืนณจุดๆนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับผมก็อย่าเพิ่งท้อแท้ไปสำหรับแฟนบอลนะครับผมก็ปีนี้สุดยอดครับสำหรับเรอัลมาดริดกับทางลิเวอร์พูลฮะก็เป็นการปิดฉากฤดูกาลฟุตบอลในยุโรปไปอย่างสมบูรณ์นะครับผมแล้วก็ช่วงเวลานี้ก็จะเป็นช่วงพักเบรกของสโมสรนะครับผมประมาณเดือนหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวจะกลับมาซ้อมกันแล้วก็จะมีข่าวซื้อขายนักเตะกันมาเรื่อยๆมาให้อัปเดตนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวมีอะไรที่มันตื่นเต้นเนี่ยเดี๋ยวผมก็จะมาเล่าให้ฟังทีนึงนะครับผมแล้วเดี๋ยวไปเจอกันใหม่นะฮะสวัสดีครับ